แล้วก็เอาไม้ปูไว้ ทีทีเรือ
เจริญสุขเจริญธรรมบรรดาญาติโยมนะ วันนี้ก็ อ่ะได้โยมว่าพระอาจารย์ไม่ไลฟ์สดมาให้ดูหน่อย อันนี้ไลฟ์สดเลยนะ จ๋อกำลังกิน ของแซ่บๆนะกินลองกองนะคุณโยมนะ ลองกองหวานๆขนาดว่าเอาลำไยให้มันยังไม่ยอมกิน ลำไยไม่กิน กินลองกองก่อนเลย ลองกองหวานๆ เจริญสุขเจริญธรรมบรรดาญาติโยมนะ แชร์คลิปจ๋อ ให้โดยนะโยมนะ <laughs> โยมบริษาโยมไทเกอร์สาธุ <coughs> ช่วงบ่ายๆจะก็ตื่นจากนอนนะโยมก็มา พอดีลืมตั้งค่าโทรศัพท์นะคุณโยมนะถึงว่าเอ๊ะทำไมมันไม่ชัด นะพอไปตั้งค่าแบบต่ำเอาไว้โยมนะปกติมันต้อง แปด เค <laughs> วันนั้นไปตั้งค่าแล้วลืมไม่ได้ตั้งค่ากลับคืนว่าเอ๊ะทำไมโทรศัพท์มันไม่ชัด ก็อย่างว่า ปกติโทรศัพท์โทรศัพท์เครื่องนี้จะชัดมาก
ก็อยู่อาจารย์
แต่พอมางี้มันทำไมไม่ชัดก็อ๋อที่เทคอ่าตั้งค่า ตั้งค่ากล้องนะ ผ่าตัดนอนโรงพยาบาลหลวงพ่อดูหลวงพ่อจ๋อแล้วยิ้มได้ค่าสาธุโยมเป็นกำลังใจนะโยมนะ <coughs> ลองกองเกี้ยวตุยตุยโยมนะ เจริญสุขเจริญธรรมบรรดาญาติโยมทุกคนทุกท่าน ก็มี เล็กน้อยมาให้เออชอบชอบโอ้โหตกใจเลยโยมวิ่งมาเลยนะ <laughs> เห็นกล้วยโยมอาตมากำลังจะยืนนะเห็นกล้วยอือหือ เห็นกล้วยได้วิ่งมาหาเลยโยม โอ้โหเอามีอะไรเอา อึ๊บอึ๊บนี่นะแล้วก็มีอันนี้ <laughs> โอ้โหโยมนะเราตกใจเลยวิ่งมาหาเลยนะกำลังจะจะประมาณว่าอย่างนี้นะโยมนะ <coughs> นี่นะมีกล้วยจะให้จ๋อนะ <laughs> โอ้โหพอกดไปข้างหน้าปุ๊บ จ๋อเห็นจ๋อวิ่งกระโดดมาเลยนะโยม นี่ไม่ธรรมดานะเองเนี่ย
ก็ตามมาไง
นั่งกินดูดิ แซ่บๆโยม นะ คราวนี้ต้องไม่ลืมในการตั้งค่าโทรศัพท์เพราะไปตั้งค่าโทรศัพท์มัน ตั้งค่าต่ำคุณโยมนะเพราะวันนั้นต้อง ต้องถ่ายแล้วก็คือสั่งของ Lazada บางอย่างจะต้อง อ่า ส่งนะเวลาเราแกะกล่องส่งให้เขาดู จะไปตั้งค่าต่ำๆเอาไว้นะ ก็เลยทำให้ คลิปในการถ่ายจอเนี่ยอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ โอ้เต็มกระพุ้งแก้มคุณโยม ดูนะเต็มกระพุ้งแก้ม อืม ยังไงลูก กินบำรุงไข่ใช่ไหม หืม
อยู่ใต้คาง
เจริญพรญาติโยมทั้งสองร้อยสิบท่าน
ทางที่ก็มี
อยู่ใต้คางมันแบบมันเก็บไว้แล้วมันก็คายมาเกี่ยวมาเกี่ยว
เห็นกล้วยวิ่งวิ่งหาเลยคนโยมเห็นกล้วยวิ่งหาเลย สุดยอดเลย
เอาเอ้ย
กินนี่ต่อแล้วเว้ย
เอา
อย่ามึงอย่าไปกินน้ำแล้วนางเหี่ยวใส่เหมือนวันนั้นนะ กินน้ำเสร็จนางเหี่ยวใส่อ่างเลย
เหรอ
นั่งบนอ่างเหี่ยวโป้เลย
อ้าวมากระเติมน้ำให้คืนไง
แสดงว่าลำไยไม่เอาเลย
เหี่ยวใส่คืน
ลำไยไม่กินครับ
ไอ้นั่นอยู่อยู่หนึ่งอยู่ห้อง
นะเดี๋ยว
แก้วมังกี้
ให้ หลวงพี่หมีจับอาบน้ำนะ <laughs> ได้จับอาบน้ำคนเดียวอ่ะ
โขกมันไม่ดีนะ จับกลางกระโปง
นะยังเอาให้แท้ๆโยมยังมีการทำหน้ายักษ์ใส่เรานะ ก็เดินมาหยิบจากมือเราเลยนะเนี่ย กินคนละลูกยุกนะอันนี้คุณโยมจำเนียนหินแก้วนะถวายมาสองลูกหวานนะลูกเล็กแต่หวานก็เลยเอา
เออตรงเนื้อแดงเนื้อแดงหวาน
กินไปลูกหนึ่งนะก็เลยเอาเหลือไว้ให้จ๋อลูกหนึ่งนะอันนี้ของคุณโยมจำเนียนหินแก้ว นะโยมบุญช่วยบอกว่าหวาน นะก็เลยอ่ะ อย่างนั้นกินลูกหนึ่งแล้วก็เลยเหลือลูกหนึ่งว่าจะไว้กิน นะนึกถึงจ๋อได้ นะ <laughs> เห็นหลวงตาไม่ได้เลย
มึงยังไม่ยึกยึกใส่กู
เห็นหลวงตาแล้วยึกยักยึกยักอย่างเดียวเลย
จ๋อเสียมหัวมึง
แน่นอนจริงๆนั่นดิ
ทำให้เรากลัว กูไม่กลัวมึงแล้วไอ้จ๋อ กูจะกับกูจะเข้าบ้านมึงเนี่ย เออ
เออ แน่นอนจริงนะ
ทำท่าครู เออ
หันมายิ้มใส่ลงได้เจอ
ปากแดงปากแดงโอ้โหกินปากแดงเลย
โอ้ตาลึกมึงไอ้ตุ๊ด
ไอ้จ๋ามึงตุ๊ดนี่ว่ากระเทยว่ะโอ้โห ปากแดงช่อยว้ามองหน้ามองหน้าหาเรื่องหาเรื่อง
มึงเป็นตุ๊ดเหรอ
แน่นอนแน่นอนโอ้โห
ไอ้ตุ๊ดจ๋อ อ่าเล่นโบกกันมาอ่ะ
อ่ะ ใครจะมาจับจ๋ออาบน้ำนะโยมนะนะ จ่ายยี่สิบบาท <laughs> ตุ๊ดหรือเปล่าวันนี้วะโอ้โหปากแดงช่วยเลย <laughs> ไม่สนลงตาเลยมันจะยิ้มให้อย่างเดียว <laughs> นะ
เดี๋ยวยิงจุด
อื้อตาอร่อยนะ ตาอร่อยเราดูก้มโอ้โห
อืมเต็มที่เลยอ่ะ
ก้มกินเลย เต็มที่นะเอาให้เต็มที่เลยจ๋อ สัญญาณเน็ตหายมาสักครู่โยมเอามาแล้ว นะพอดีตั้งค่า Wi-Fi ไว้ที่มันอยู่ไกลมันก็เลย Wi-Fi มันเลยเนี่ย นะยังไงตัวเอง <laughs> ตัวเองตัวเองไม่ตุ้ยนุ้ยอย่างเงี้ยปากกระแดงโอ้โห <laughs> มองหน้าหลักตาตัวเองตัวเองก็ปากแดง <laughs> ไอ้จ๋อมึงลิงกระเทยนี่หว่าเออมึงต้องพูดตัวเมียนี่เนอะ <laughs>
อะไรก็เล่น
ไปไหน ก็ไปแล้วไว้อิ่มแล้วมั้งเนี่ยฮะ
นางชมวิว
ชมวิวแล้วคราวนี้ ฮะทำไม อิ่มแล้วเหรอ นะ
กำลังเล่นหากระสอบไปนะกระสอบฟาง
ชมวิว
กับไอ้จอ เล่นนั่นแหละ
<laughs> ไหน กระเทยเว้ย มาลิงใครเคยเห็นลิงกระเทยวะเนี่ย ปากแดงแจ๋เลยนี่นี่ <laughs> ปากแดงจ้อยเลย <laughs> เอ้ยอะไรวะ <laughs> อ้าว แน่นอนจริงๆ นะ ดูลิงกระเทยโยมดูลิงกระเทย <laughs> มีอะไรกินหมดทุกอย่าง ไม่ได้อิ่ม ไม่มีคำว่าอิ่มสำหรับจ๋อนะ โอ้โห ปากแดงๆไว้ใจได้กา
แล้วกูถูกหวยจะซื้อบิกินี่ให้
<laughs> เออ เดี๋ยวหลวงตาซื้อบิกินี่ให้ อืมชุดอาบน้ำโอ้โหได้ลงอาบน้ำได้บ้าง เออน้ำท่าก็ไม่อาบ เฮ้ย <laughs> เพิ่งเคยเห็นลิงปากแดง <laughs> น่าจะอิ่มนะคุณโยมนะ ได้กล้วยลูกใหญ่หนึ่งลูกนะของโยมสุภาพรมาถวายแล้วก็ได้ อ่า ลองกองพวงใหญ่คุณโยม ปิดท้ายด้วย
มาที่นี่ โอ้มีโอมือลือของกูเลยนะมึง
แก้วมังกร
กินอะไรมาปากแดงอ่ะ มีนี่แกมาก่อน
<laughs> ลิงกระเทย นะก็หากินไปเรื่อยๆคนโยมไม่ไม่มีอิ่มนะก็ไม่อิ่ม นะ ไม่รู้ว่าคำว่าอิ่มสะกดยังไงนะสำหรับจ๋อนะคุณโยมนะ นะคำว่าอิ่มไม่รู้สะกดยังไงนะรู้แต่ว่า กินได้ตลอดเวลานะ กิน กินทั้งวี่ทั้งวัน นะจ๋อ ก็ไปนอนอิ่มแล้วคุณโยมนอนอิ่มแล้วก็มานะ นอนอิ่มแล้วก็มา
ตายแต่ผมฟาดนั่นมันไม่เหลือแล้วกูใส่ล้นแค่
นะ <laughs> ไอ้วะ ฮะ ยิ้มให้หน่อยดิ <laughs> เอ้ยปากแดงแดง <laughs> โทรศัพท์ไม่ได้มาอีกสักเครื่องเว้ยได้ถ่ายตอนปากแดงๆเนี่ยเอ้ยเดี๋ยวนั่งกิน เออนั่งพับเพียบนะคุณโยมนะไอ้จอมเป็นลิงกระเทย นะนั่งพับเพียบงามเลยอ่ะแล้วก็เอากินยอดกฐินเนี่ย
โอ้เหลือกำลังเต็มเลยนี่หว่า
โอ้โห โยม เนี่ยไอ้จ๋อเปลี่ยนไป หลวงพ่อจ๋อเปลี่ยนไป ไม่ใช่หลวงพ่อจ๋อแล้วเป็นเป็นชีจ๋อหรือเปล่าอย่างเงี้ยเนี่ยฮะ แม่ชีจ๋อเปลี่ยนไป โอ้ยอุบาสิแกอุบาสิกาใช่ไหม อุบาสิกาจ๋อโอ้เอง ก็ เจริญพรยามบ่ายๆคุณโยม จ๋อเข้ามา นั่ง ทำหน้าหวานๆทาทาแก้มสีชมพูไหมลูก ทาเปล่า มา อาบน้ำกันไป ชุบ เอาอะไรลูก แมลง ตะกะตงตะกะแตนเสร็จหมดละ มองมองหน้า มองหน้าเจ้าดำ เจ้าเฮงเจ้าเฮงเป็นหมาน้อยอยู่จ๋อไม่กลัวนะแต่เป็นเจ้าทิงมานี่ จ๋อวิ่งกระโดดขึ้นต้นไม้เลยนะ คู่ปรับเขา เจริญสุขเจริญธรรมบรรดาญาติโยม ใครไม่เคยเห็นลิงปากแดงนะ นะโยมได้เห็นเนี่ยตรงเนี้ย <laughs> จ๋อ เขาก็เวลาเขาเดินเนี่ยเขาจะเหมือนเหมือนไม่มีเราอยู่อยู่ตรงนี้โยมใช่ไหมเดินผ่านอาตมานี้เลยเนี่ยเนี่ยเดินผ่านเฉยๆอ่ะ <laughs> เฮ้ยไหนวะฮะ แต่อาตมาไม่ค่อยเท่าไหร่นะไม่ค่อย ยิ้มให้เท่าไหร่ <laughs> ยังไงตัวเอง ตัวเอง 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 หางแดง ตัวเองไปไหนมา เอาเอาครีมแปะหน้าไหมแป้งเปล่าโอ้ยเดินนั่งเกาเกาเกาตัวเองทำไมน่ารักอย่างนี้ปากมึง ไอ้ชอ ไอ้คือ ปากแดงๆจะไว้ใจได้กา ในการนั่งแบบมองกล้องไลฟ์สดด้วยนะโยมนะ นะ ก็ชิวๆสบายๆโยม นะสบายๆจ้าเอ นะ ทำไมจ๋อถึงไม่ยิ้มให้อาตมาภาพโยมรู้ไหมนะ โยม ถ้าโยมเห็นโยมจะว่า <laughs> จ๋อไม่ยิ้มให้อาตมาแล้วนะโยมเนาะ เราเพื่อนกันเนาะ อ่าเรา ไม่แยกเขี้ยวใส่ โอเคนะ อืม <laughs> มันจะมีเคล็ดลับคุณโยม <laughs> นะเคล็ดลับที่ ที่จ๋อจะไม่แยกเขี้ยวใส่นะ แต่กิ่งลงของก็ไม่เอาโยมสงสารจ๋อนะ <laughs> อาตมาไม่เคยตีไม่เคยตีจ๋อนะ ไม่จะยิ้มให้ดูอาตมาบ้างอะไรบ้างเนี่ย ก็ก็เราก็โดดก็หนีโยมถ้ามันดุมากๆก็โดดหนีเหมือนกันอาตมาก็โดดหนีเพราะบางทีเราก็ไม่รู้ใจเขาเนาะ หายละ <laughs> เจ้าเฮงต้องหลบอ่ะเออ เฮง เฮงหลบเลย ไปแล้ว น่าจะอิ่มแล้วคุณโยมนะไม่ยอมกินเลย ก็จะเดินเขาเนี่ยก็จะเป็นช่วงในการ นะแพะ แพะก็มองตัวอะไรวะกัดตะกู นี่จ๋อจ๋อ นะ <laughs> ลำไย เดี๋ยวลำไยให้ <laughs> เอ๊ะ เอ๊ะแพะนะโยม แพะออกมาไม่ได้หรอกจ๋อชอบกัดไม่ได้หรอก นะก็เอามาให้โยมชมอ พอได้เป็นยากระใสเนาะ แต่ถ้ามีโอกาสก็จะ ทำคลิปแล้วก็ลงไลฟ์สดให้ทุกวันยังไงก็ฝากกดติดตามกดถูกใจ นะเพจธรรมะสุขใจให้ปัญญา ก็จะไว้ไลฟ์สดธรรมะโยมปกตินะก็จะเอาเจาะมาเป็นส่วนหนึ่งในนี้ด้วย อ่าแล้วก็ถ้าเป็น YouTube ก็ช่อง ธรรมะสุขใจกับหลวงพ่อจ๋อนะ ก็จะลงก่อน นะส่วนเพจอื่นหรือว่า YouTube ไหนก็ก็ ก็จะก๊อปไปทีหลังนะ <laughs> ก็จะก๊อปจากนี้ไปไม่เป็นไร ไม่ว่ากัน ให้เขาได้มีรายได้ แต่ธรรมาก็ธรรมดาโอ้ยงามโยมงาม เนอะ <laughs> <laughs> ทาทาแก้มทำมัคคาร่าสักหน่อยเนาะอืม ติดขนตาสักนิดทำมัคคาร่าสักหน่อยโอ้โหโยม นะจึงงามขนาดไหน ใจหนึ่งนะโยมบางทีหมั่นไส้นะยิ้มให้บ่อยๆนั่งเงี้ย เตะตูดนี่ตกลงแล้วนะโยมนะแต่ว่าไม่เอาดีกว่านะไม่ไม่แกล้งเขา นะคือ อยากให้เขาอาบน้ำด้วยแหละใจหนึ่งแต่ว่ามันจะเป็นวิธีการที่ไม่ดีนะ นะต่อเขา อยากจะผลักลงไปเลยเงี้ย นะเพราะว่าถ้าได้ลงน้ำบ้างอะไรบ้างจ๋อก็จะทำให้ขนอะไรต่างๆมันน่าจะดีขึ้นนะโยม แต่ก็ไม่เอานะไม่ เป็นการทำร้ายน้องนะ ก็เลยไม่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 ทำ <laughs> นะ โยมหน้าหนาวมากอดจ๋อนี่หายหนาวเลยโยมเอ้ย นะแค่จ๋อยิ้มให้นี่ก็โยมก็หายหนาวแล้ว <laughs> นั่งหาพวกแมลงกินนะคุณโยมนะนั่งหาแมลงกิน ก็ตามสไตล์ของจ๋อกินไปเรื่อยๆนะ ก็คือ วันหนึ่งเนี่ยก็ไม่อยู่กับที่โยมนะโยมมาหานะอยู่อยู่ตรงนี้นะ อ่าประมาณสักห้านาทีสิบนาทีนี่หายแล้วโยมนะก็ไปถึงอื่นเดินไปเรื่อยๆนะเดินไปหากินอย่างเงี้ยก็โยม นะเดินไปหากินไปเรื่อยๆต่างๆนะใครมีมัสคาร่าโยมมีที่ปัดตานะจ๋ออยากกินอ่าอะไรนะ คาปูชิโน่ <laughs> เอ่อใส่เค็ม <laughs> ที่ที่ผู้หญิงคนหนึ่งพูดภาษาอังกฤษเอ่อ น่ารักน่ารักนะคุณโยมนะอ่า อิ่มแล้ว เก็บไว้ก่อนไว้วันหลัง มากินแล้วอันนี้ก็กินแล้วไง
อันนี้นี่มันจะค่ำแล้วนะ
เออได้ไว้ได้พรุ่งนี้ได้ เอาไว้บนราคานี่เด้อ อ่ะก็ขอหยุดการไลฟ์สดแค่นี้นะโยมนะ อ่าจ๋อยิ้มหวานดิโอ้ยปากแดงอ่ะขอขอเจริญพรญาติโยมทุกคนทุกท่านนะ สาธุ